ก็มาเจอกันอีกแล้ว หนูก็ยังมาเรียนอยู่เหมือนเดิม ครูก็ยังมาสอนอยู่เหมือนเคย เอาไปลูกไปเราไปเรียนกัน
ต่อมาเป็นปางของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ วันพุธกลางวัน ลักษณะก็จะเป็น เอ่อ ตาม ตามอริบทคือตามชื่อเลยก็คือปางอุ้มบาตร อ่า ครูขอเล่าสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ก็คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธเจ้านะคะ เสด็จไปเนาะ โปรดก็คือเหมือนไปเทศน์ อ่า พวกญาติๆที่เมืองกบิลพัสดุ์นะคะ ก็หลังจากนั้นก็คือว่าหลังจากเทศกันอะไรเงี้ยค่ะ นะ เอ่อ เหล่าญาติๆเนี่ยก็ได้เตรียมภัต ภัตตาหารไว้ให้ฉันนะคะ แต่ว่าตอนเช้าพระพุทธเจ้ากลับไม่ ไม่ได้ฉันเนาะ ภัตตาหารที่เตรียมไว้ที่หอวิหารอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยกลับพาเหล่าสาวกนะคะ ไปบิณฑบาตนั่นเองเนาะ ไปบิณฑบาตนะคะ ไปโปรดสัตว์ไปบิณฑบาตตาม อ่า ตามถนนตามทางเดินของในเมืองนั้นนะคะ ซึ่งเป็น เป็นที่ตกใจของ ของ ของเหล่าญาติๆของพระพุทธเจ้านะคะว่า เอ้า ทำไมถึง ถึง เอ่อ ถึงไปขอทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นที่ตกใจมาก พระพุทธเจ้าก็เลยเทศสอนไปว่า เอ่อ การที่ออกมาบิณฑบาตก็คือเหมือนการโปรดสัตว์อะค่ะ รู้จักให้ เอ่อ มนุษย์เนี่ยรู้จักที่จะทำบุญ รู้จักที่จะ เอ่อ มีความเมตตา มีรู้จักการให้ รู้จักการเสียสละนะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของปางอุ้มบาตรนั่นเองนะคะ ต่อมาปาง อ่า ป่าเลไลค่ะ เป็นปางประจำวันพุธกลางคืนนะคะ นี่กลางคืน กลางคืนให้นึกถึงป่านะ จำง่ายๆกลางคืนให้นึกถึงป่า ปางป่าเลไลก็ตรงตัวเลยแสดงว่า อ้าว พระพุทธเจ้าหนีไปอยู่ที่ป่านั่นเอง ใช่เลย พระพุทธเจ้าหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เหล่าภิกษุนะคะ ได้ทะเลาะกันเนาะ แบ่งเป็นสองฝ่ายทะเลาะกัน ใหญ่โตเลยแหละเนาะ ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ได้ห้ามแล้วค่ะ แล้วก็เทศสอนแต่ก็ไม่มีใครรับฟังเนาะ ก็คือมีทิฏฐิให้กันและกันนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็เลยหนีหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ ในเมื่อพระศาสดาพูดไม่ฟังตรัสแล้วไม่ฟังอะนะคะ เนาะ ก็เลยไปอยู่ในป่านั่นเองนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีสาวกอ๋อองค์ไหนมาปฏิบัติรับใช้หรือว่ามาตามพระพุทธเจ้านะคะ มีแค่พญาช้างกับลิงนี่ค่ะ ที่คอยดูแลนะคะ หลังจากนั้นเรื่องราวนี้ก็คือเป็นที่ติฉินนินทาของชาวบ้านนะคะ เอ่อ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าเหมือนบอกว่า เอ้า ทำไมถึงไม่เชื่อฟังพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย พระพุทธเจ้าไปไหนแล้วทำไมคนถึงไม่ ไม่รับรู้อะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็คือ อ่า ทุกคนก็ ก็ได้ตระหนักอะค่ะ เอ่อ ถึงการทะเลาะวิวาทกันนะคะ ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควร ก็เป็นที่มาของปางป่าเลไลนั่นเองที่พระเจ้าหลีกหนีความวุ่นวายค่ะ เนาะ ไปประทับอยู่ที่ป่า ซึ่งลิงเนาะ ลิงกับช้างเนี่ยเป็นสัตว์แท้ๆเนาะ ยังเข้าใจ ยังสอนรู้เรื่องเลยประมาณเนี้ยค่ะ ปางสมาธินะคะ เป็นปางของคนที่เกิดประจำวันพฤหัสนั่นเอง ปางสมาธิ ปางสมาธิ ซึ่งปางสมาธิอะค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นท่านั่งนะคะ ที่ทำให้ เอ่อ เกิดการสงบจิตสงบใจนะคะ เนาะ ทำให้จิตใจนิ่งเพื่อที่จะได้หาหนทางในการดับทุกข์ของพระพุทธเจ้านะคะ เนาะ ก็ซึ่งเป็นอริยบทที่นั่งสมาธิแบบนี้ค่ะ เป็นเหตุการณ์ระหว่างที่พระพุทธเจ้านะคะ เอ่อ พยายามที่จะหาทางดับทุกข์อะค่ะ ทำจิตใจให้สงบเนาะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ อ่า หลักธรรมอริยสัจสี่นั่นเองนะคะ ซึ่งปางเนี้ยค่ะ สมาธิ อ่า ก็จะช่วยนักเรียนในเรื่องของการเรียนได้แน่นอน จะดีมากในการปรับใช้นะคะ เพราะว่านักเรียนลองนึกถึงว่าเวลาที่นักเรียนจะทำอะไรสักอย่างค่ะลูก หรือว่าเวลาที่นักเรียนอ่านหนังสืออะค่ะ เนาะ ถ้าเราอยู่ในที่เงียบๆอะค่ะ นะ หรือว่าจิตใจเราสงบนิ่งนะ สมองเราสงบนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นอะนะคะ อืม อันนี้ก็คือเป็นที่มาของปางสมาธินั่นเองนะคะ ต่อมา ต่อมา เป็น อ่า ปางรำพึง ชื่อว่าปางรำพึง ปางของคนที่เกิดประจำวันศุกร์นั่นเอง ปางรำพึง ก็สื่อถึงง่ายๆเลย คือพระเจ้ารำพึงรำพันนะคะ เหมือนว่ารำพึงรำพัน แสดงว่าพระเจ้าคิดหนัก อ่า ลักษณะของมืออริยบทก็จะทาบอกเงี้ยนะคะ อย่าสับสน อย่าปนกับปางถวายเนี่ยนะคะ ปางถวายเนี่ยให้นึกถึงว่าเป็นท่าสงบนิ่ง แต่ว่าปางรำพึงให้นึกถึงว่า เฮ้ย รำพึงรำพันคิดมาก เอามือทาบอกเงี้ยค่ะ แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย หลังจากที่พระพุทธเจ้าค่ะ ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็รำพึงรำพันคิด คิดอยู่ในใจอะค่ะ คิดหนักว่า เอ่อ เราจะสอนใครได้ไหม เนาะ เราจะตรัสเทศใครได้ไหม เพราะว่าหลักธรรมของเราเนี่ย อืม หรือว่าคัมภีร์หลักธรรมอะไรเงี้ย ยากที่จะเข้าถึงค่ะ ยากที่มนุษย์จะเข้าใจอะค่ะ เนาะ พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้เลือกที่จะเทศสอนใครยังไม่กล้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นที่มาของปางรำพึงนั่นเอง สั้นๆง่ายๆ หรือวิธีจำปางรำพึงคิดมากคิดมาก มือทับอกอยู่นี้นะคะ ของคนที่เกิดปางประจำวันศุกร์นั่นเองนะคะ ปางของคนที่เกิดประจำวันเสาร์นั่นเองเป็นปางนาคปรกเนาะ ปางนาคปรก ก็อริยบทก็คือตามภาพเลยค่ะ ว่ามีเนาะพญานาคเนาะเข้ามาปลกเนาะ เข้ามาเขาเรียกว่ากัน กันลมกันฝนให้พระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วค่ะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ก็มีฝนตกหนักมากนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันไม่หยุดเลย ก็นั่นแหละค่ะ ได้มีพญานาคเข้ามาปฏิบัติรับใช้นะคะ ใน ใน ในการดูแลค่ะ นะ ประมาณนี้เนาะ มาต่อกันในเรื่องของพุทธสาวกสาวิกา แล้วก็ชาวพุทธตัวอย่างนะคะ ในวิดีโออาจจะไปไวหน่อยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เราได้เรียนกันไปแล้วเนาะ ในการคอลวิดีโอคอลไลน์นะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปสั้นๆให้ง่ายๆค่ะ บุคคลแรกนะคะ พระนางมหาประชาบดีโคตมีนะคะ ใน บทเรียนที่ครูโอมได้สร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีย่อคำสั้นๆเพื่อให้นักเรียนจำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่าทำไมชื่อสั้นจังเนาะ โคตมีจำง่ายเลยโคตรมีความแน่วแน่อดทนพยายาม เพื่อที่จะบวชเป็นภิกษุณีให้ได้ เนาะพระนางโคตมีก็คือมีศักดิ์เป็นน้าของพระพุทธเจ้านะคะ นะต้องการที่จะขอบวชเป็นภิกษุณีเนาะแล้วก็ไม่มีความละความพยายามเลยนะคะจนพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ยอมให้บวชเป็นภิกษุณีก็เลยเป็นภิกษุณีองค์แรกนั่นเอง แล้วก็ยังมีความอดทนพยายามที่จะอยู่ในพระวินัยของภิกษุณีจนได้นะคะ ต่อมาบุคคลที่สองค่ะ อันนี้ครูย่อชื่อให้นะคะจำสั้นๆง่ายๆเลยพระเจ้าทิโกศลทิโกศล วิธีจำของครูโอมก็คือทิโกศลก็คือโกศลก็หมายถึงกุศลบุญแสดงว่าคอยช่วยเหลือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอด ใช่ค่ะ ก็คือว่าพระเจ้าทิโกศลนะคะ ในขณะที่พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็เหล่าสาวกเนี่ยพำนับอยู่ที่เมืองของเขานะคะ ก็คอยมาปฏิบัติรับใช้แล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ตลอด ก็เลยได้รับการยกย่องว่าพระเจ้าทิโกศลเนี่ยมีความมั่นคง ใช้คำว่ามั่นคงเลย นะต่อพระรัตนตรัยมาโดยตลอดเลยค่ะ ต่อมาค่ะบุคคลที่สามนะบุคคลที่สามชื่อว่าพระนางเขมาเนาะพระนางเขมาเถรีนะคะ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีปัญญา แต่ก่อนที่พระนางเขมาเถรีเนี่ยจะมีปัญญานั้น ก็ลุ่มหลงในรูปลักษณ์เนาะลุ่มหลงมัวเมาในลาภสมบัติในความสวยงามของตัวเองเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ค่อยพอใจกับคำสอนของอ่าพระพุทธศาสนาเท่าไหร่ โดยเฉพาะในเรื่องของไตรลักษณ์อะค่ะ กฎของธรรมชาติที่หนีไม่พ้นนะ ทุกขังอนิจจังอนัตตาคือทุกคนหนีไม่พ้นนะคะ เกิดมาก็ต้องดับไปสวยก็ต้องแก่เนาะ ประมาณนี้ค่ะพระนางเขมาเถรีก็เหมือนยอมรับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวเองรักสวยรักงามนะคะ จนครั้งหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เอื้อนเอ่ยคำใดๆสอนนะคะ แค่เพียงนี้มีภาพให้เห็นว่าแม้แต่คนสวยกว่าตน เนาะยังค่อยๆแก่ค่อยๆเหี่ยวค่อยชราไปเลย พอพระนางเขมาเถรีนะคะ เห็นภาพนี้ก็เข้าใจในสัจธรรมทันทีเลย แล้วก็หันมาสนใจในพระพุทธศาสนา ก็เลยได้รับการยกย่องว่า อ๋อ แค่เห็นภาพ แสดงว่าบุคคลนี้เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณและมีปัญญา นั่นแหละค่ะ เป็นที่มาของการยกย่องว่าพระนางเขมาเถรีเป็นผู้มีปัญญานั่นเองนะคะ ต่อมาในเรื่องของชาวพุทธตัวอย่างค่ะ สั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่า มีบุคคลสำคัญน่ะนะคะ ต่อองค์กร พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยของเรา นั่นก็คือหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยอะค่ะ นอกจากจะเป็นผู้ร่วมก่อตั้งองค์กรแล้วก็ยังเป็น ผู้ที่ มีคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาของเรามากๆนะคะ เนาะ ก็ได้รับการยกย่องนะคะว่าไม่เคยเหน็ดเหนื่อยต่องานเลย ที่ที่อุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนานั่นเอง แล้วก็มีหนังสืออ่า บทประพันธ์เรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหนังสือชื่อว่าศาสนาคุณนั่นเอง เป็นหนังสืออ่าเกี่ยวกับสอนพระพุทธศาสนาให้กับเด็กนะคะ นะ ซึ่งได้รับรางวัลด้วยนะคะ ศาสนาคุณนะคะ เป็นหนังสือสำคัญมากๆนะคะ ก็ครูพยายามพูดสั้นๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ